พี่ต้องเป็นผู้นำที่ดีค่ะ
ประมาณนี้อ่ะ
เอ่ออย่างอย่างเงี้ยได้พี่
ดีแล้วดีแล้ว
ประมาณนี้นะ แล้วก็ ของอะไรอ่ะ ไอ้พระเอกอะไรมานี้
อันนี้ยังไง
มีลูกกาก็ล็อกออกนี้
โอ้
โอเค ซ้ายขวา
นะ
ได้ได้
รับรอง
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะสามจุดนั่นแหละ
ก็เหมือนกันเดี๋ยวมาดู
ใช่ฮะ ไม่ไกลฮะ
สาวเนี้ยนะทีละอันอีกอันนึงก็ดึงไปนู้นส่งยังไงวะเพื่อมาตรงๆเพื่อน
ตรงตรงๆอ่ะได้ ตรง
ตรงเลยครับตรงเลยด้วย
ต้องตรงอย่างเดียวเลย
อันตรงเนี่ยมางี้ได้แต่อันที่มันจะเลี้ยวไปอย่างเงี้ย
ก็ต้อง
ก็ต้องเฉียงอ่ะ
ก็คนดึงก็ต้องยืนอยู่แถวนั้นดึง
อืม
ไม่แต่ถ้าดึงแต่แรกมันจะเป๋แต่แรกไง
อ่า พี่ก้องสองเส้น
มันต้องสองคัดมั้งถ้างั้น
มันต้องตรงสองเส้นนะสองเส้น
สองเส้นครับ
ได้อันอันอันลูกการที่จะเลี้ยวอะลากตรงๆมา
เส้นตรงกับเส้นเอียงพี่
ใช่ต้องมีสอง
ก่อน
ครับ
เส้น
พอมาถึงเนี้ยปั๊บ
ปั๊บแล้วมาค่อยมา
ค่อยค่อยดึง
ข้างนี้ก็ดึง
ค่อยดึงเอียงเอา
อย่างนี้นะถ่ายไป
ถ่ายไปถ่าย
อย่างนี้ละ
ยิ้มหน่อย
ขอให้ยังมีอยู่อย่างนี้นะครับ
ได้ ฮะ
ขอให้ยังมีน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ
เออ
ไม่น้ำน้ำอะมันจะอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเท่าเท่านี้แหละเพราะมาทีกี่ทีกี่ทีก็อยู่
โอเคถือว่าทำงานง่าย เอานะเราช่วยให้เราทำงานง่าย เดี๋ยวไปเขียนคลื่น
อืม
ทับๆเอา